ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นหลักสำคัญอย่างหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาให้งดเว้นจากการกระทำชั่ว ให้ประพฤติแต่คุณงามความดีและรู้จักการควบคุมอารมณ์ เมื่อทราบว่าความเจริญรุ่งเรืองหรือความเสื่อมไปของชีวิตอยู่ที่กรรม คือการกระทำของตน แล้วจะได้งดเว้นจากกรรมชั่วทำแต่ความดีเพราะว่าคนเราเกิดมานั้นไม่เหมือนกันบางคนก็เกิดมาอยู่ในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวยบางคนก็เกิดมาอยู่ในตระกูลยากจนข้นแค้นบางคนโง่บางคนฉลาดบางคนมีโรคมากบางคนมีโรคน้อยทั้งนี้ก็เพราะผลของกรรมที่ทำไว้ในชาติปางก่อนนั้นไม่เหมือนกัน ผลของกรรมที่ผ่านมาเราแก้มันไม่ได้ แต่ให้เราควบคุมผลของกรรมใหม่ให้เกิดขึ้นตามความต้องการได้ด้วยการทำแต่กรรมดีหรือความดีเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ ซึ่งอาจช่วยตัดวิบากกรรมเก่าให้เพลาลงเช่นคนที่เกิดมาอยู่ในตระกูลที่ยากจนข้นแค้นแต่มีความดีที่ทำไว้การให้ผลของกรรมนั้น ก็จะมีต่างๆกัน กรรมบางอย่างให้ผลรวดเร็วทันตาบางอย่างให้ผลช้าหรืออาจจะช้ามากเหมือนพืชผลที่ปลูกพร้อมๆกันบางอย่างก็ให้ผลไวบางอย่างก็ให้ผลช้าเพราะกรรมส่งผลให้เป็นเช่นนั้น บางคนเข้าใจผิดว่าทำดีได้ดี ทำชั่วไม่ได้ชั่วนั่นเป็นการสำคัญผิดของคนเราตราบใดที่กรรมนั้นๆยังไม่ส่งผล วันนี้ทีมงานเปิดบันทึกตำนานจะขอพาท่านผู้ชมไปกราบนมัสการพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่งที่ควรค่าแก่การเคารพกราบไหว้ท่านมีความเป็นสมถะเรียบง่ายแม้สังขารท่านจะร่วงโรยไปแต่ก็ยังรับแขกที่ไปเยี่ยมเยียนโดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ครูบาเขื่อนคำอัตสันโตแห่งวัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ท่านเป็นพระสงฆ์ที่ทรงศีลาจริยวัตรอันงดงาม ท่านเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและนับว่าเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาสูงรูปหนึ่งในเขตจังหวัดลำพูน ด้วยบุญบารมีและความเลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนทั่วประเทศที่มีต่อครูบาเขื่อนคำอัตสันโตแทบทุกวันจะมีสาธุชนจะมีอุบาสกอุบาสิกาจากสถานที่ต่างๆทยอยกันมาทำบุญร่วมกับท่าน ทีมงานเปิดบันทึกตำนานได้มีโอกาสกราบนมัสการครูบาเขื่อนคำ และท่านได้กรุณาเล่าย้อนอดีตของท่านให้ฟังว่า ท่านนั้นเกิดที่บ้านฉางข้าวน้อย โยมบิดาชื่อเปี่ยม โยมมารดาชื่อคุย ใช้นามสกุลว่าน้อยสะปุ๋ง เมื่อเยาว์วัยนั้นได้ศึกษาเล่าเรียนที่บ้านเกิดหมู่บ้านฉางข้าวน้อยจนจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทางบ้านก็ได้นำไปฝากเป็นศิษย์วัดฉางข้าวน้อย เพื่ออบรมบ่มนิสัยและศึกษาเล่าเรียน ซึ่งในสมัยนั้นจะมีการเรียนอักขระพื้นเมืองล้านนา ซึ่งมีความยากลำบากมาก โดยเฉพาะในสมัยก่อนนั้น คนที่จะบรรพชาเป็นสามเณรได้นั้น จะต้องเทศได้ แต่ว่าเด็กชายเขื่อนคำก็มีความอดทนเอาใจใส่ศึกษาเล่าเรียนจนสามารถอ่านออกเขียนได้เป็นอย่างดี
โยมพ่อโยมแม่มีอาชีพอะไรครับ เดิมที
ทำนา
ทำนานะครับ
ทำนา
แล้วครูบาได้เรียนหนังสือที่ไหนครับ
โรงเรียนบ้าน ที่บ้านเกิดอะ
เรียนที่บ้านเกิดโรงเรียนฉางข้าวน้อย
บ้านสังขน้อย
สายเขาน้อยครับ
อยู่จบป.4
จบป .4 ครับ
จบป .4
ป.4
และจากนั้นทำอะไรอยู่ที่บ้านครับ
ก็เลี้ยงวัวควายน่ะ
วัวควายนะครับ
แล้วไปเข้าอยู่วัดสังขน้อย
วัด
แล้วก็อยู่เข้ามาอยู่วัดฉางข้าวน้อยเป็น
จากเขานะ อ๋อ
เด็กวัดมีเด็กวัด
เป็นเด็กวัด
เด็กวัด
อยู่วัดเนี่ย เขาว่าครูบายอด
ครูบา
กับครูบายอด
ครับ
จานะชาดี
อะไรนะฉายา
จานะชาดี
ญาณชาดี
ยานะ
จาเดจาดี
ครับ ครับ
ชาดี
ญาณจารี
ครับครับได้แล้วครูบายอดได้สอนอะไรบ้างครับ
คุยจาดี ขอขราพื้นเมือง
ครับ
อักขระพื้นเมือง
ครับ
ขราพื้นเมือง
ครับ แล้ว <coughs> อยู่กี่ปีครับ
2 ปี
2 ปีครับ
หลังจากที่เด็กชายเขื่อนคำได้ศึกษาจนสามารถอ่านออกเขียนได้แล้ว ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดฉางข้าวน้อย เมื่อเป็นสามเณรแล้วสามเณรเขื่อนคำก็ได้ศึกษาอักษรไทยด้วยตนเอง พร้อมกับเรียนอักขระลานาเพิ่มเติมควบคู่กันไปด้วย โดยมีครูบายอดญาณจาดีคอยให้คำแนะนำ จนมีความสามารถอ่านออกเขียนได้อย่างคล่องแคล่ว สามเณรเขื่อนคำท่านเป็นผู้สันโดษมักน้อยพูดน้อยมีนิสัยชอบคล้อยตามหมู่คณะ เป็นผู้ไม่เคยขัดอกขัดใจผู้อื่นมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัวมีเมตตาธรรมสูงส่งไม่เคยเบียดเบียนใครแม้กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆก็ตาม และท่านจะฉันอาหารมื้อเดียวมาโดยตลอด ตั้งแต่เป็นสามเณรและชอบอยู่อย่างสมถะท่านพูดน้อยแต่มีคติธรรมแฝงธรรมะและเป็นที่เคารพเลื่อมใสของอุบาสกอุบาสิกาของวัดฉางข้าวน้อยเป็นอย่างมาก สามเณรเขื่อนคำ ได้อยู่ศึกษาธรรมะกับครูบายอดญาณจาดีที่วัดช้างข้าวน้อยได้4 ปีจึงได้กราบลาครูบายอดเพื่อมาหาความรู้เพิ่มเติมที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ครูบาเขื่อนคำเล่าว่าในขณะนั้นท่านอายุได้19 ปีพออายุได้20 ปีจึงได้ทำการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดป่าเหียงโดยมีครูบาหวันเป็นพระอุปชาและครูบาศรีนวลวัดช้างคำเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระเป่งวัดพระพุทธบาทตากผ้าเป็นพระอนุสาวนาจารย์
ถ้ามาอยู่ พระบาท
มาอยู่วัดพระบาทตากผ้า
อายุ 19
มา อยู่วัดพระบาทตากผ้าอายุ19
อายุ 19มาอยู่วัดพระพุทธบาทผ้าครับ
อายุ20
อุปชา
อุปชา
อุปสมบท
เป็นพระภิกษุ
อุปสมบท อุปสมบท
ใครเป็นพระอุปัชฌาย์ครับ
ครูบาหวันวัดผาเหียง
ครูบาหวัน
วัด
วัดป่าเหียง
ผาเหียง
ป่าเหียง พระกรรมวาจาครับ
ครูบาศรีนวลพระจันทร์คำ
วัดช้างคำ
ครูบาศรีนวลวัดช้างคำ
ก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้ยัง
ครับ
รู้เข้า11แล้วนะ
ครับครับ วัดช้างคำ
วัดพระเป็น
ครูบาพระเป็ง
พระเป็นรัตนรังสี
ครับ
วัดพระบาทเนี่ยเป็นกรรมวาจาจารย์
ครูบาเป็งวัดพระบาทเป็นกรรมวาจาจารย์
ครับ
อนุสาวนาจารย์
อนุสาวนาจารย์
อนุสาวนาจารย์ครับ
สาวนาจารย์
ครับ
เมื่อได้บวชแล้วครูบาเขื่อนคำก็ได้ศึกษาธรรมะอยู่กับครูบาพรหมจักรที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าซึ่งในสมัยนั้นการเรียนบาลียังใช้แบบเรียนเบื้องต้นมูลกัจจาย เมื่อท่านได้เรียนจบแล้วท่านจึงได้เริ่มศึกษาทางด้านวิปัสสนาธุระหรือเรียกว่าการเรียนพระคัมภีร์เพื่อให้มีความรู้แตกฉานทางพระปริยัติธรรมยิ่งขึ้นพร้อมกับเรียนทางสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานพร้อมกันไปด้วยโดยมีครูบาพรหมจักรเป็นผู้แนะนำฝึกสอนด้านวิปัสสนาธุระและในขณะที่ครูบาพรหมจักรท่านได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆท่านมักจะพาครูบาเขื่อนคำติดตามไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกับท่านด้วย
ระหว่างที่บวช ตักดเนนมาได้ไปศึกษาธรรมจากที่ไหนบ้างครับ
พระบาทเนี่ย
อยู่ที่พระบาทนี่ครับ
พระบาทเนี่ย
ครับ ครับ และได้มีโอกาสออกธุดงค์ไหมครับ
ออกธุดงค์ไปเหมือนกัน
ไปที่ไหนบ้างครับ
ไปกับครูบาไปเมืองนอกอ่ะ
ไปเมืองนอก ไปกับหลวงปู่ครูบาพรหมจักร
ไป
เมืองนอก
พม่าป่ะ
ไปพม่า
ไปพม่า
ไปกับครูบาพรหมจักรตลอด
ไปกับครูบาคงไม่จักมี
ครับ
ไปเองเดียวก็มี
ไปองค์เดียวก็มี
ไปองค์เดียวก็มี
ครับ
ไปองเดียว
ระหว่างอยู่ วัดพระพุทธบาทตากผ้านี่ ครูบาพรหมจักรท่านได้สอนอะไรบ้างครับ
สอนการปฏิบัติเนี่ย
สอนปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน
คือปฏิบัติกรรมฐาน
ครับอยู่กับครูบาพรหมจักรประทับใจอะไรท่านบ้างครับปฏิปทาท่านยังไง
เราไปใช้เรื่องปฏิปทาของท่านนะ
ครับ
ท่านบวช ท่านอยู่ดีมาก ไม่มีความโกรธเลย
ไม่มีโกรธ
ไม่มีโกรธไม่มีเกลียด ไม่มี โกรธเลยแล้วก็ไม่ สอนโดยอุบายจริงๆก็ไม่ปฏิบัติของท่านเสมอต้นเสมอปลาย ก็ปฏิบัติอย่างไรอย่างนั้น ลุกตื่นเช้าใกล้รุ่งนะตีสี่ตีละครั้ง ลุกขึ้นมา ทำกรรมฐาน ตลอด สวดมนต์ทำวัด ตอนเช้า เราจะ เนี่ย หันเข้าคนเดียว
ครูบาเขื่อนคำเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครูบาพรหมจักรได้พาท่านออกธุดงค์มุ่งหน้าไปยังประเทศพม่าโดยเดินทางไปแม่ตึงอำเภออมก๋อยท่านไปทางแม่ละมาดจังหวัดตากซึ่งระหว่างที่ได้พักแรมตามสถานที่วิเวกในที่ต่างๆตลอดเวลาครูบาพรหมจักรท่านเป็นผู้แนะนำฝึกสมาธิและบริกรรมภาวนาได้3 ขั้น และศึกษาทางธุดงควัตร13 ข้อ ปฏิบัติประเภทวัตระ ที่ผู้สมัครใจจะพึ่งสมาทานประพฤติได้เป็นอุบายขัดเกลากิเลสส่งเสริมความมักน้อยสันโดษเป็นต้นซึ่งมี13 ข้อด้วยกันคือใช้แต่ผ้าบังสุกุล ใช้ผ้าเพียง3 ผืนเที่ยวบิณฑบาตเป็นประจำบิณฑบาตตามหมู่บ้านฉันมื้อเดียวฉันเฉพาะในบาตรเท่านั้นลงมือฉันแล้วไม่ยอมรับเพิ่ม ถืออยู่ป่าอยู่ตามโคนไม้อยู่กลางแจ้ง อยู่ในที่แล้วแต่เขาจัดให้และถือนั่งอย่างเดียวไม่นอน จนเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วครูบาเขื่อนคำท่านต้องการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการปฏิบัติด้วยตนเองจึงได้ขออนุญาตครูบาพรหมจักรออกปฏิบัติทางวิปัสสนาธุดงควัตรตามที่ได้ฝึกและเรียนรู้เพื่อหาความสงบวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพรตามหลักธุดงควัตรข้อที่ว่ารุกขมูล การธุดงค์ถือว่าเป็นการย่างกิเลสประการหนึ่งเพราะการหลีกเร้นจากชุมชนและหมู่คณะไปตามป่าในเสนาสนะอันสงัดซึ่งอยู่ห่างไกลไปจากรูปรสกลิ่นเสียง จวบจนปีพ.ศ. 2528 ครูบาพรหมจักรท่านได้ถึงแก่มรณภาพไป ครูบาเขื่อนคำอัตตสันโตจึงได้ขึ้นรับตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อมา ครูบาเขื่อนคำอัตตสันโตนับว่าเป็นพระสงฆ์ซึ่งปฏิปทาในการปฏิบัติของท่านนับว่าเป็นพระที่ไม่ฝักใฝ่ในลาภยศสรรเสริญไม่ติดอยู่ในความสุขทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้นมีทั้งดีและไม่ดีครูบาเขื่อนคำจึงจะปล่อยวางท่านเป็นพระที่เข้าใจในโลกธรรมในเรื่องของโลกตลอดเวลาที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดพระพุทธบาทตากผ้า ท่านก็พัฒนาวัดซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆรวมไปถึงการช่วยเหลือพัฒนาวัดต่างๆอีกมากมาย ตลอดเวลาวัดพระพุทธบาทตากผ้าก็มีญาติโยมหลั่งไหลเข้ามาทำบุญบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาพึ่งพาเมตตาบารมีจากครูบาเขื่อนคำและศึกษาปฏิบัติธรรมจากท่านไม่ว่างเว้น
แล้วครูบาครับ บรรดาญาติโยมบรรดาลูกศิษย์มาหาครูบาครูบาได้ให้คติธรรมอะไรเข้าไปบ้างครับ
ก็ เรื่องปฏิบัติเรื่อง ปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย วิปัสสนา หรือว่าการปฏิบัติอยู่ในศีลศีลธรรมเนี่ย
แล้วคติธรรมประจำใจครูบามีไหมครับ
ก็ ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย
และณโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านร่วมรับคำพรอันประเสริฐจากครูบาเขื่อนคำอัตตสันโตแห่งวัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตัวท่านและครอบครัวโดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้
ก็ท้ายสุดนี้ก็จะให้ครูบาช่วยให้พรกับผู้ชมรายการที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ด้วยครับ ครับ
ว่านาบุญกุศลที่ได้กระทำแล้ว ขอญาติโยมทั้งหลาย จงประสบในความสุขความเจริญ จง คือความสุขความเจริญ งอกงามในพุทธศาสนาอยู่ตลอดสิ้นกาลนาน บุญกุศลอะไรที่ได้ทำแล้ว ขอบุญกุศลของนั้นจงบังเกิดเป็น พระนโมปะสุปริเสปเสกัมตู ยังบุญรวมทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนานเทอญ